อ่ะโอเค หลังจากที่เราทำสุญญากาศแล้วห้าสิบนาทีนะครับ คือคือแวคคัมห้าสิบนาที เราก็ มาดู นะครับ แล้วก็มาปิด ปิดเกียร์ก่อนนะครับ ปิดเกียร์เสร็จ เราค่อย ปิดแวคคัม ปึ๊บโอเค จากนั้นเราก็ค่อย รออีกสักประมาณสิบนาที ดูซิว่าเข็มมันจะ ขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าขึ้นก็แสดงว่ามีการรั่ว ต้องหารั่วใหม่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ขึ้น ก็คือโอเค ถือว่าโอเค สมบูรณ์ ก็คือจะทำขั้นตอนต่อไป โอเค หลังจากที่เราดูแล้ว เข็มไม่ตีขึ้น ก็คือไม่มีการรั่วแล้วเราก็ถอดแวคคัมออก จากนั้นเราก็ เติมน้ำยานะครับ เครื่องเย็นน้ำยาเบอร์ไหนก็ใช้เบอร์นั้นนะครับ เราจะเติมน้ำยา ที่ผิดจากเบอร์ของเครื่องเย็นนั้นไม่ได้นะครับ แล้วก็ต่อสายเกจสายสีเหลืองด้านสายบริการเนี่ย ใส่กับถังน้ำยา แล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ จากนั้น เรามาเปิด ไล่อากาศตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเรา ต่อถังมันต้องมีอากาศเข้าอยู่ในสายนี้อยู่แล้ว แล้วก็เปิดไล่นี้ก่อน อ๋อต้องเปิดถังก่อน เปิดวาล์วถังก่อนครับ แล้วค่อยมาเปิดไล่ตัวนี้ นี่นะแล้วก็ไล่ ไล่ตรงนี้อากาศออกมาแป๊บหนึ่งนะครับ นิดนึงก็พอแล้วก็ปิดไว้ จากนั้น เราก็ เอากิโลนะครับ มาตวงดู ความถังนะครับ ความถังน้ำยา นะครับ ใส่กับกิโล แล้วก็รอให้ ถังน้ำยามันนิ่ง หรือว่าเราจับให้มันนิ่งก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการ set zero กิโลให้เป็นศูนย์ อ่าโอเค พอถังน้ำยานิ่งแล้วเรากด set zero ศูนย์ครับ กิโลแต่ละรุ่นก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ กดให้มันเป็นศูนย์คือจะตั้งเป็น set zero ศูนย์ อ่าโอเค เป็นศูนย์แล้วนะครับ อ่าโอเค เรา set zero ศูนย์ที่กิโลแล้วนะครับ จากนั้น เราก็ ค่อยๆเปิด เกจนะครับ ด้าน low เนี่ย ต้องค่อยๆเปิดนะครับ คือสเปคเครื่อง ของแต่ละเครื่องก็ใช้น้ำยาต่างกันนะครับ เครื่องนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบกรัม แล้วก็ค่อยๆปล่อยน้ำยา คือเกจเนี่ยจะอยู่สภาพไหนสภาพนั้นนะครับ ก่อนที่ น้ำยาจะถึงหนึ่งร้อยสามสิบกรัม ก่อนที่น้ำยาจะถึงสเปคของเครื่อง เพราะว่าถ้าเราไปขยับเกจหรือไปขยับสายเนี่ย กิโลมันจะคลาดเคลื่อนได้นะครับ ก็คือต้องอยู่แบบนี้ แบบไหนแบบนั้น นะครับ เพราะว่ากิโลเราเซตเป็นศูนย์อยู่แล้ว จากนั้นเราก็ค่อยเปิดเกจ ต้องค่อยๆเปิดนะครับ เพราะว่าเราเติมน้ำยา ที่เป็น น้ำนะครับ สถานะน้ำ เพราะว่าเวลามันดันน้ำดันน้ำยาเข้าไปเนี่ย มันจะไป ทำส่วนผสมกับ มันจะไปผสมกับน้ำมันนั่นแหละด้านในคอมเพรสเซอร์ ซึ่งมันจะฟุ้งกระจายด้านใน แต่เราเราก็ต้องค่อยๆปล่อย ค่อยๆเติม ไปทีละนิด ครับเนี่ยก็ประมาณเนี้ย ค่อยเติมนะครับเนี่ย ตอนนี้น้ำยาก็วิ่งเข้าไปในคอมเพรสเซอร์แล้วนะครับ มาดูกิโล กิโลก็จะสามสิบเจ็ดกรัมสามสิบแปดกรัม ที่มันติดลบนี่คือน้ำยามันถูกเข้าไปในคอมเพรสเซอร์นะครับ เราจะอ้างอิงก็คือติดลบเอาเป็นลบร้อยสามสิบ ผมจะเผื่อไปให้อีกสิบเป็นร้อยสี่สิบ ร้อยสิบร้อยยี่ร้อยร้อยยี่ ร้อยสามสิบ โอเคเนี่ย ร้อยสี่สิบแล้ว เดี๋ยวรอให้ระบบมัน balance กันก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำยาวิ่งไปด้านในให้มัน balance ไปทั้งทั่วระบบ ของอ่าระบบเครื่องเย็นก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งครับ ประมาณสัก ห้าถึงสิบนาที อ่าโอเค หลังจากที่เรา เติมน้ำยาแล้วให้รอให้ระบบนิ่งแล้วนะครับ ให้น้ำยาไหลเวียนทั่วระบบแล้ว เรามาดูนะครับว่าน้ำยาอยู่ที่เท่าไหร่ น้ำยาอยู่ที่ ประมาณเจ็ดสิบ นะครับ จากนั้นเราก็เช็คดูขั้วคอมเพรสเซอร์นะครับ ให้เรียบร้อย นะครับ ก็กิโลก็อยู่เท่านี้ นะครับ จากนั้นเราก็เสียบปลั๊กเพื่อ test ระบบ เพื่อลองเครื่องเลยครับ เออลืมไปเราจะต้อง test จับกระแสด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เราจะจับกระแสด้วย คลิปแอมนะครับ หรือว่า แคมมิเตอร์นะครับ แล้วก็ตั้งไปที่แอม ปรับตั้งไปที่แอมแล้ว จากนั้นเราก็ มาคีบ คีบตรง ขั้ว overload นะครับ ตรงเส้นไหนก็ได้ จับกระแสมันจะจับได้ทั้งสองเส้นนะครับ แต่ว่าผมจับที่เส้น overload ก็คือเส้นสีแดง นะครับเพื่อดูกระแส ตอนสตาร์ทแล้วก็ตอน run นะครับ อ่าโอเคเราตรวจสอบความเรียบร้อยเสร็จแล้ว เรามาลองเสียบปลั๊กเพื่อลองเครื่องนะครับ หลังจากที่เราเช็คความพร้อมของ อ่าขั้วคอมแล้วก็ ใช้คลิปแอมเพื่อเช็คกระแสแล้วนะครับ นี้น้ำยาก็อยู่ที่อย่างที่บอกกันเจ็ดสิบนะครับ ก็จะลองเสียบปลั๊กดูนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้ก็ลองเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ น้ำยาก็ดูดลงมานะครับ เข็มจะตีลงมานะครับ กระแสทีแรกมันจะสูงอยู่ครับ ประมาณสามแอมป์คราวนี้มันจะลงมาเหลือประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดหก แล้วนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับขนาดของตู้ของคอมเพรสเซอร์นะครับ ซึ่งเราเติมน้ำยาใส่เครื่องเย็นตามขนาดสเปคนะครับที่เขาระบุไว้นะครับ คือค่าความคลาดเคลื่อนมันจะ มีน้อยมากนะครับ จากนั้นเราก็ รอให้เครื่องรันเข้าระบบได้ทั่วถึง ก่อนนะครับ แล้วก็มา หงายถังน้ำยา ขึ้น นะครับ คราวนี้เราจะ เปิดเกจน้ำยานะครับ เพื่อให้น้ำยาที่อยู่ในสายค้างค้างที่สายเนี่ยเข้าไปอีกหน่อยนึงนะครับ เปิดแค่นิดเดียวพอนะครับ
หลังจากนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นเรื่องการเติมน้ำยาตู้แช่เครื่องเย็นนะครับ ใช้ได้ในหลักการเครื่องเย็นทุกชนิดนะครับ ปล่อยให้เครื่องรันจนระบบนิ่ง แล้วถอดสายเกจออก ปิดล็อกระบบน้ำยาด้วยคีมปิดล็อกเฉพาะ หรือบีบล็อกน้ำยาแล้วเชื่อมปิดระบบ